อยากรู้แล้ว
มันน่ากระโถนตีปากให้กระเด็นออกมาแล้วเกินนะ
ทุกคนพิมพ์มาหน่อยทุกคนพิมพ์มาหน่อยอาจารย์เขาจะพูดว่าอะไร
ก็คงเอากระโถนตีปากให้กระเด็นออกมาเลยฮะ
อาจารย์
เขาผิดไหมอ่ะ
พูดมาเถอะค่ะอาจารย์พูดมาเถอะ
เขาผิดไหมแล้วเราต้องบอกเขายังไงฮะอาจารย์เบียร์ฮะคนที่เขาไปไหว้อะไรอย่างนี้เขาก็มั่นใจในตัวเขาในการที่เขาไปไหว้อ่ะ เราต้องบอกเขายังไงให้เขา
ไม่มันต้องเอาอย่างนี้เลยมันง่ายมากเลยการบริหารจัดการก็คือต้องคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหุ่นนั้นใครตั้งเป็นของเอกชนของส่วนบุคคลหรือเป็นของหลวงของอะไรของใครยังไง
เขาอาจจะสร้างมาวางไว้เฉยๆแต่อี
มันก็ต้องมีเจ้าของอาจารย์มันจะไปอยู่
ความเชื่ออี story โกหกพกลมหรืออะไรอาจจะเกิดจากคนอื่นเขาไม่ได้ทำอ่ะ
ก็ใช่แต่คนเป็นเจ้าของก็ต้องรับผิดชอบไงคุณก็เขียนป้ายเขียนอะไรว่าห้ามจุดธูปห้ามกราบไหว้ห้ามอะไรไปก็ว่าไปเลย
มันเป็นเรื่องของคอนเทนต์เนาะ
โอ้ยจะไปห้ามได้ยังไงกันเดี๋ยวกลางดึกเขาก็ไปลำ ตาตอนยอนอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยหนูยกตัวอย่างง่ายๆนะ หนูว่าเคยไปเที่ยวน้ำตกที่หนึ่งจังหวัดหนึ่งแล้วหนูว่าเดินเข้าไปทางน้ำตกธรรมชาติมากเลยนะบรรยากาศดีมากแต่พอเดินเดินไปจุดหนึ่งรู้ไหมโอ้โหมีคนเอาผ้าไอชุดไทยอะมาแขวนไว้ feeling หายไปเลย feeling ความรู้สึกว่ากูมาเที่ยวน้ำตกอะกูมาธรรมชาติแล้วอยู่ดีๆมาผ่านจุดหนึ่งโอ้โหมันเอาอีชุดไทยอะมาห้อยกันเต็มไปหมด
นี่ แต่ฉันมีเรื่องจะเล่าอาจารย์เบียร์ทุกคนเลย
เออ
ฉันน่ะโกรธมากเลยนะ ตรงต้นไม้ใหญ่ที่บ้านเก่าฉันน่ะอ๋อขยะบ้าบอหาเหแล้วมึงก็มาวางตรงนี้กูโกรธโกรธแล้วรู้ไหมฉันทำยังไงฉันไปตลาดเลยซื้ออีผ้าเจ็ดสีอ่ะ ฉันเอามามัดเลยนะ แล้วก็เอาธูปปักไว้กำเดียวเท่านั้นแหละตั้งแต่นั้นไม่มีใครมาทิ้งเลยตรงนั้นอีกเลยแหมกูสบายใจ
แต่คนไทยบางทีมันต้องเล่นอย่างนี้นะ
อ๋อแม้ในหน้าบ้านฉันนะมึงเอาขยงขยะมาทิ้งมึงไม่เกรงใจกูเลยกูเปิดประตูมาก็เจอแต่ขี้ขี้เยี่ยวเยี่ยวใครจะรับได้ฉันเอาผ้าเจ็ดสีไปผูกเท่านั้นแหละโอ้ยเดินผ่านมาอีข้างบ้านที่ตัวทิ้งขยะนะวายเฉยเลย
เออ อืมเห็นว่ามันเกิดจากการสร้างเห็นป่ะมันเกิดจากการสร้างขึ้น่มาไอ้กรณีแบบนี้ก็เหมือนกัน
ใช หุ่นยนต์นี่ก็อาจจะเกิดจากการสร้างนะ
ใช่ก็เกิดจากการสร้างเขาเกิดจากการสร้างเห็นว่าร้านกาแฟใช่ไหมร้านกาแฟก็เหมือนก็ทำคอนเทนต์ขึ้นมาเอาอะไรกาแฟมาบนมาวางแล้วก็มีแบบทำให้มันเป็นกระแสขึ้นมาแล้วเขาก็ได้กระแสจริงๆแต่ปรากฏว่ากระแสมันบานปลาย มันบานปลายคือหลายคนก็มาทำกระแสแต่ปรากฏหลายคนไปบนแล้วมันดันได้มันดันได้จริงอะไรอย่างเงี้ยพอเรามันได้จริงปุ๊บทีนี้ก็เลยกลายเป็นเชื่อขึ้นมาอย่างเงี้ยศรัทธามันเลยเกิดขึ้นมาแล้วบวกกับ story ที่บอกว่ามันเป็นเศษเหล็กที่แบบว่ามันมีการตายโหงตายหามาก็เลยแบบ น่าจะมีเทพผีสางอย่างเงี้ยโดนบันดาลอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่อยเปื่อยเลยทีนี้ก็กลายเป็นเชื่อจริงไปสร้าง story แบบนั้น
ตายโหงตายโหงนี่มันไม่น่าจะเป็นเทพได้นะคะอาจารย์
เออเป็นผีหาซาตานน่ะ
มันไม่น่าจะสุคตินะ มันไม่น่าจะสุคตินะถ้าตายไม่ดีเนี่ยตายแบบไม่มีสติอ่ะ
เออ นั่นน่ะ ใช่นั่นเนี่ยปัญหาพอเวลามันเป็นปัญหาปุ๊บพอเวลามันมีคนคนหนึ่งอย่างหลวงพ่อพระพยอมอย่างเงี้ยท่านออกมาพูดมีนักข่าวไปถามท่าน ก็กลายเป็นแบบเหมือนทัวร์ไปลงท่านอะไปตำหนิท่านไปว่าท่านว่าเอ้าเขาทำคอนเทนต์เล่นๆเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าหารู้ไหมว่าไอ้คนที่พูดว่าคอนเทนต์เฉยๆน่ะมันไม่ได้รู้ความจริงว่าตอนเนี้ยมันมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ไปเห็นว่าสิ่งเนี้ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆไปเห็นว่าเขาอาจจะไม่ได้มองว่าออปติมัสไทเนี่ยศักดิ์สิทธิ์แต่เขามองว่าไอ้เศษเหล็กที่เอามาประกอบกันเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์จากการที่มันมีผีสางเนี่ยไอ้นางไม้ต่างๆที่ตายต่างๆเนี่ยมันมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้มันก็เลยแบบว่าไปขอไปได้ไปบนแล้วมันเลยได้มาก็เลยกลายเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์อีกเรื่องหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเวลานี้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ผีไม่มี
ก็นั่นน่ะแล้วพอเวลามันไม่มีคนออกมาให้ความเห็นที่ถูกต้อง พอเวลามีคนให้ความเห็น
อาจารย์อาจารย์อาจารย์กึ่มแล้วใช่ไหมหรือยัง
ไม่ผีไม่มีอ่ะมีแต่หมอปลาเท่านั้นแหละบ้ามีผี
โอเค โอเค
แล้วก็ชวนฉันไปหาผีไปพิสูจน์หมอปลาโกหก
เออเอาละอาจารย์ไปพาดพิงบุคคลที่ห้าแล้วนะเราอยู่แค่สี่
อ๋อไม่เป็นไรค่ะฉันกับหมอปลาฉากันประจำ
โอเค
ต้องเชิญเขามาออกรายการบ้างนะเนี่ย
พี่ปองว่าไงคะกับเรื่องนี้พี่ปองว่าไงคะ
ก็จริงๆสรุปไปแล้วนะครับจริงๆผมอาจจะเคยพูดประโยคนี้ว่าสมัยยังไม่รู้จักอาจารย์เบียร์หรือว่าแพรรี่พูดเรื่องนี้ชัดๆผมจะบอกว่าก็เว้นพื้นที่ให้คนที่เขา เคารพศรัทธาเหมือนสมัยก่อนที่เชื่อผีเชื่ออะไรอ่ะผมเคยพูดประโยคนี้นะว่าเว้น พื้นที่ไว้ให้กับความเชื่อของคนอื่นๆบ้างอาจจะพูดลับหลังแพรรี่หรือแม้กระทั่ง ตอนนั้นยังอาจารย์เบียร์ยังไม่ได้ขึ้นมา ก็รู้สึกว่าอยากจะให้พื้นที่กับเหลือพื้นที่ให้กับความเชื่อของ
สมปองน่ารักมากเลยฉันรักเธอ สมปองฟังนะ
สะดิดสะดิ้งสะดิดสะดิ้งไม่เหมาะสมเป็นอาจารย์เลย
แม่แพรรี่
อ่า
ถ้าสมมติว่าสมปองเดินมา
อ่า
สมปองใส่สร้อยทองปลอมเส้นบลูลีกาโซ่ ฉันก็จะไม่ด่าสมปองว่ามึงจะใส่ทองปลอม
อ้าว
ฉันจะมีความรู้สึกว่าขอให้สมปองรวยเร็วๆนะ
ค่ะ
และขอให้มีทองจริงๆต่อให้เส้นเล็กกว่านี้ก็ขอให้เธอได้มีทองแสดงว่าเธออยากใส่ทองเดียนก็เลยมีความรู้สึกว่าคนบางคนอาจจะเริ่มต้นจากการไหว้อะไรผิดๆถูกๆเดียนจะขอภาวนาขอให้วันหนึ่งเขามีสติและขอให้พบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นมงคลชีวิตอย่างที่พวกเราพบนั่นคือพุทธศาสนาพระรัตนตรัยและทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาได้เจอเขาจะได้ไม่หลงไปไหว้อะไรต่อมีอะไรผิดๆอีกเดียนอยากให้พวกเราทำสิ่งนี้ค่ะ
อืม
แต่จริงๆใช่ใช่ใช่
แล้วทำไมอาจารย์ไม่บอกเขาเลยอาจารย์จะให้เขารอทำไมล่ะคะเมื่อที่อาจารย์สามารถทำได้เลย
กูไม่รู้จักจะไปบอกเขาได้ยังไงทุกคนอยู่ๆเดินเข้าไปเขาอาจจะจิตไม่เปิดประตูใจเขาไม่เปิดไปพูดกับเขาเขาหันมาด่าเสือกอะไรกูจะว่าอะไรก็เรื่องของกู
ไม่อะเหมือนอาจารย์เห็นพี่ปองใส่ทองปลอมเนี่ยบอกว่าสมปองอย่าใส่ทองเส้นอย่างนี้นะมันอันตรายนะแล้วของปลอมอย่าใส่เลยนอกจากมันไม่ใช่ของแท้แล้วมันอันตรายด้วยทำไมไม่บอกเขาไปเลยล่ะ
ไม่ฉันไม่พูดถ้าปองกำลังมีความสุขกับการใส่ทองเส้นโตโซ่ถึงแม้จะเป็นทองปลอมแต่ สมปองมีความสุขเรียนจะบอกเลยว่าวันหนึ่งสมปองคะเส้นเล็กนิดเดียวแต่ถ้าเป็นทองจริงดูดีกว่า
ถ้าถามอาจารย์ยิ่งศักดิ์ถามในทางกลับกันว่าถ้าตั้งคำถามว่าเราบอกว่ามหาสมปองเนี่ยมีความสุขกับการใส่ทองปลอมแต่คำถามคือถ้าเราบอกความจริงเขาแล้วให้เขาเนี่ยไปเริ่มต้นในการขวนขวายสร้างเหตุปัจจัยในการเก็บเงินเก็บทองให้ได้ทองจริงมาใส่จริงๆอะไรจะมีความสุขกว่ากัน
บอกได้แต่ฉันถามหน่อยบอกแล้วเขาจะฟังไหมเขาอยู่ในช่วงเวลากาลเทศะที่จะรับฟังใครไหมหรือเขากำลังหลงระเริงอยู่กับอีทองปลอมเราเดินเข้าไปให้เขาด่าพ่อด่าแม่เอามามันใช่เวลาสอนไหม
มันต้องดูสิอาจารย์ยิ่งศักดิ์
โอ้ยอาจารย์ถ้า ขนาดอาจารย์ยัง
ทำไมล่ะ
สามารถตะล่อมคนอย่างลุงป้อมให้พูดได้ในรายการเนี่ย
ไม่เอาอย่าพูดแบบนี้
หนูว่ามันไม่ยากหรอกค่ะหนูว่ามันไม่ยากหรอกค่ะ
ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นปูชนียบุคคลไม่เอาค่ะอย่าพูดแบบนั้นเนี่ยไม่ได้ตะล่อมอะไรเลย
เพราะหนูก็พูดแบบ
ท่านน่ารักจะตายไปอ่ะ
อ๋อโอเคขอประทานโทษค่ะขอถอนคำพูดค่ะเมื่อกี้ค่ะ
ใช่เนี่ยไม่ได้ตะล่อมอะไรท่านเลยท่านน่ารักจะตาย
ท่าน
ทุกคน
เหมือนกันค่ะสมปองถ้าสมปองยังใส่ทองอยู่เดียนก็จะไม่ขัดค่ะให้สมปองมีความสุขสุขที่สมปองใส่ทองปลอมจะสุขได้ไม่นานหรอกค่ะเพราะวันหนึ่งสมปองก็จะต้องรู้ความจริงเองว่าทองจริงนั้นบริสุทธิ์เส้นเล็กกว่ามูลค่าก็มากกว่าและทำให้จิตใจของสมปองมีความภาคภูมิใจมากกว่าเดียนจะไหว้พระให้สมปองมีทองจริงใส่เร็วๆค่ะ
ถ้าในทางกลับกันอีกเช่นเดียวกันสมมติว่าถ้ามหาสมปอง มหาสมปองใส่ทองอย่างที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกว่าจะเจริญเมตตาเผื่อให้เขาได้ทองไวๆแต่เขาไม่มีความรู้ความสามารถในการไปขวนขวายหาทองจริงๆมาใส่จะทำยังไงอ่ะทีนี้
รู้ได้ไง รู้ได้ไงเขาไม่มีความรู้ความสามารถเขาทำบุญมาบุญเก่าเขามีอีกพรุ่งนี้สมปองเดินไปเตะถูกก้อนหินเปิดออกมาว้ายไหมีแต่ทองคำสมปองรวยขึ้นมาจากบุญเก่า
อันนี้เพอเจอร์เลย
ไอ้อาจารย์เบียร์
เพอเจอร์คนปัญญาอ่อนที่ไหนจะไปเดินเตะหินแล้วเจอทองก้อนไม่มีจ้าในโลกนี้ไม่มี
เดี๋ยวสมมติ
อาจารย์ผมเป็นพระคีริ้วห่อทองนะอาจารย์ ผมเป็นพระคีริ้วห่อทองผมเป็น
สมปองมีบุญฉันจะยกตัวอย่างให้ฟังนะเน่ ในพระคัมภีร์ของคริสตศาสนาฉันอ่านตอนฉันที่เรียนปริญญาโทฉันเรียนศาสนาเปรียบเทียบฉันเรียนนะหลักเกณฑ์ของทุกศาสนาเขาบอกว่าเราต้องคิดถึงชีวิตเปรียบเสมือนนกพิราบ เป็นสัตว์เลี้ยงของพระเยซูของพระผู้เป็นเจ้า พระเจ้านะคะ ไม่ต้องให้นกพิราบทำงานเลยนกพิราบไม่ต้องแต่งตัวผูกไทขับรถไปทำงานนกพิราบก็มีกินมีใช้เช้าตื่นขึ้นมาแสงเงินแสงทองบินออกมาปุ๊บนกพิราบจะตื่นทันทีด้วยความเป็นธรรมชาติจะกระพือปีกแล้วก็บินออกไปนะตอนเช้ามืดแล้วหนอนก็กำลังเพลิดเพลินกับการเล็มน้ำค้างและยอดหญ้าอ่อนๆที่เพิ่งแตกขึ้นมากินเพลินนั่นคืออาหารของนกเขาจะบินไปตลอดชีวิตเขาจะมีอาหารที่เป็นของประทาน ฝนตกแดดออกนกพิราบก็ไม่ต้องทำอะไรเพราะอะไรมีขนปกป้องเรียนมีความรู้สึกเป็นแบบนี้จริงๆนี่คือคำสอนเราไม่ต้องกังวลหรอกค่ะว่าเราเกิดมาเราจะรวยเราจะจนเรียนว่าทุกอย่างล้วนเป็นกำหนดเป็นลิขิตเป็นบุญเป็นกรรมถึงแม้จะมีการกระทำในปัจจุบันก็เป็นส่วนที่เราทำได้ด้วยความเป็นมนุษย์แต่นอกเหนือความเป็นมนุษย์เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเรามีบุญเรามีกุศลเป็นสิ่งน้อมนำและทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราต้องตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ถ้าเรามีความเชื่อในสิ่งเหล่านี้เรียนคิดแบบนี้ค่ะ
พระพุทธเจ้าสอนเรื่องหนึ่งว่าให้เราชาวพุทธเนี่ย แกล้วกล้าอาถรรพ์ในการช่วยการพากเพียรสั่งสอนหลักธรรมะของพระองค์ให้คนอื่นที่มีความโง่เขลาเบาปัญญาเนี่ยได้มีสติปัญญาในการที่เขาเนี่ยจะรู้แจ้งเห็นจริงตามหลักสัจจะความจริงได้ ในครั้งพุทธกาลเนี่ยพระองค์เนี่ยเวลาจะส่งสาวกไปเนี่ยอย่าไปซ้ำกันในที่เดียว แล้วเชิญชวนให้สาวกของพระองค์แต่ละคนเนี่ยมีความอาถรรพ์แกล้วกล้าในการออกไปสอนธรรมะไปคนเดียวเนี่ยอายนะสมัย ตอนอาจารย์เป็นนับถือพระเจ้าอย่างเงี้ยเวลาไปเผยแผ่คำสอนเนี่ยโอ้โหอายนะจะเข้าไปในซุ้มของเด็กมหาลัยด้วยกันอย่างเงี้ยเราจะเข้าไปพูดประกาศความเชื่ออย่างเงี้ยยากมากแล้วในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นอรหันต์เนี่ยจะต้องไปในที่เดียวกันอ่ะอย่าไปซ้ำกันในที่เดียวกันต้องไปคนเดียวอ่ะการไปทำอะไรคนเดียว มันยากเหมือนกันนะมันยากเพราะฉะนั้นเวลาดังนั้นเนี่ยมันจึงต้องมีความอาถรรพ์แก้วกล้าในการที่จะออกสอนดังนั้นเหมือนกับที่พวกเรากำลังพยายามทำอยู่คือเราต้องชักชวนกันอ่ะให้เรามีความแก้วกล้าอาถรรพ์ในการที่เราจะกล้าประกาศความจริงอย่างย้อนกลับไปเรื่องทองเมื่อกี้เนี่ยอย่างของมหาสมปองเนี่ยจะยิ่งศักดิ์ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีความอาถรรพ์แก้วกล้าในการเตือนเขาในการบอกเขาอย่างที่คุณแพรรี่พูดว่าถ้าเป็นกัลยาณมิตรต่อกันเป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันเราต้องกล้าเตือนถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ยเขาจะไม่รู้แล้วสมมุติถ้าเราไม่เตือนเขาในวันนี้เราไม่พูดกับเขาเราไม่บอกเขาในวันนี้แล้วปรากฏเขาไปโดนคนอื่นข่มเหงรังแกเฮ้ยใส่ทองปลอมไอ้นี่มันใส่ทองไม่จริงนี่หว่าปรากฏว่าเรายังไม่ทันเตือนเขาให้เขาเนี่ยถอดออกซะก่อนมันเกิดปัญหาเขาซะก่อนสุดท้ายแล้วเขาเกิดเฟลใจขึ้นมาจนเป็นโรคซึมเศร้าอย่างมหาสมปองขึ้นมาเพราะอะไรไปเจอแรงกระทบจากสังคมดังนั้นให้เราเป็นกัลยาณมิตรกับเขาเป็นเพื่อนกับเขาแต่เราไม่ยอมบอกเขาไม่ยอมสอนเขาอย่างเงี้ยไม่ยอมแนะนำบอกกล่าวให้เขาถอดออกตั้งแต่ตอนแรกแล้วไปเริ่มต้นสร้างเหตุปัจจัยใส่ทองจริงๆดีกว่าไหมมันจะมีความสุขกว่านี้จะไม่มีใครสามารถตำหนิติติงเราได้จะไม่มีใครสามารถบูลลี่เราได้เลยพอเวลามันไม่เป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยปัญหามันจะเกิดตามมาในภายหลังเมื่อปัญหาเกิดมา เวลาเราไปเตือนเขาเนี่ยวิธีการเตือนกับปลอบใจอ่ะอาจารย์ว่าเตือนเนี่ยมันน่าฟังมากกว่าปลอบใจเพราะปลอบใจเนี่ยมันโดนความทุกข์เข้าจู่โจมเรียบร้อยแล้วแต่เตือนก่อนเนี่ยมันยังไม่โดนความทุกข์เข้าจู่โจมเป็นกัลยาณมิตรต่อการเตือนกันมันจะตั้งใจฟังอ่ะมันยังไม่มีความเฟลเตือนกันด้วยกัลยาณมิตรแต่ถ้าปล่อยให้เขาไปเผชิญความทุกข์เรียบร้อยแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันจู่โจมเขาแล้วความเฟลมันเกิดขึ้น ความเสียอกเสียใจมันเกิดขึ้นมันไม่สามารถที่จะตั้งและดึงกลับมาได้ไอ้การที่เราไปปลอบใจเขาในเวลาเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะปลอบใจได้ไหมมันจะทำให้จิตใจเขาเนี่ยกลับมาฟื้นฟูอีกครั้งได้หรือเปล่าแล้วเขาจะกล้าใส่ทองอีกไหมแม้แต่ทองจริงก็ยังไม่กล้ายังไม่คิดด้วยซ้ำว่าเขาจะมีโอกาสในการจะกล้าใส่มันหรือเปล่าเพราะบางคนมันเสียหลักเนาะมันเสียหลักไปแล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตักเตือนกันดีกว่าให้เขาไปเจอโทษพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ชี้โทษให้มองเห็นโทษเห็นภัยก่อนก่อนที่จะไปเผชิญกับโทษภัยเหล่านั้นมองเห็นโทษภัยที่เกิดขึ้นหาอุบายเป็นเครื่องออกจากโทษภัยนั้นเราจะได้ไม่ไปได้รับผลจากการกระทำจากการกระทำของตัวเองเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเลยสอนให้เราเตรียมตัวก่อนไงเตรียมตัวอย่าเพิ่งไปเผชิญพระพุทธเจ้าไม่ให้เราไปเผชิญกับอะไรนะให้เราเนี่ยมองเห็นโทษกับมันก่อนเลยว่าเอ้ยโทษจะเกิดขึ้นแบบนี้นะไม่ต้องไปเผชิญกับมันมองเห็นก่อนเลยเราจะได้ไม่ไปล่มจมกับสิ่งนั้นไม่งั้นเนี่ยเมื่อเราไปเผชิญโทษนั้นจะอะไรเราจะทุกข์เจียนตายหรือทุกข์ถึงตายได้เลยเพราะฉะนั้นมองเห็นโทษภัยไว้ก่อนจะดีเพราะฉะนั้นในฐานะกัลยาณมิตรตักเตือนกันไว้ก่อนล่วงหน้าดีกว่าแนะนำบอกกล่าวกันไว้ก่อนล่วงหน้าดีกว่าไม่งั้นเขาจะไม่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังเขาจะไม่มีโอกาสในการเข้าใจด้วยตัวเอง แบบนี้เนาะ
อืม ชัดเจนผมชอบนะอาจารย์ผมชอบถ้าเตือนมันอะไรก็จะเตือนเตือนตรงๆบอกตรงๆเรื่องเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีอาจารย์ของมุมเราก็ดีนะอาจารย์ที่แบบให้เกียรติคนให้พื้นที่คนแต่ว่า ถ้าเรา
เราเข้าใจหมดเลย <clears throat> เราไม่ได้มองว่าอะไรดีกว่าอะไรเรามีความรู้สึกว่ามนุษย์มันมีความแตกต่างกันอย่างฉันบอกตรงๆฉันรับฟัง แต่ถ้าอย่างสมปองซึ่งกำลังไม่สบายใจอยู่ตรงนี้และอาจจะมีความรู้สึกว่านั่งไหว้หุ่นยนต์อยู่หรือทำอะไรอยู่แล้วสมปองสบายใจน้ำในเคมีในสมองดูดีขึ้นเดียนจะปล่อยก่อนเดียนคิดว่าเวลาที่เหมาะสมเดียนจะค่อยๆกระซิบอธิบาย
อืมอืม
และเดียนอยากให้สมปองเลิกไหว้ด้วยตัวสมปองเองไม่ใช่เดียนจะบอกว่ามึงหยุดไหว้ได้แล้วมึงโง่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคนละแบบเดียนมีความรู้สึกว่ามนุษย์มีความหลากหลายย่อมต้องมีวิธีการที่แตกต่างกันเราเท่านั้นที่ต้องรู้จังหวะว่าอย่างสมปองใช้แบบไหนอย่างแพรรี่ใช้แบบไหนอย่างอาจารย์เดียนจะต้องแบบต้องไปกระซิบที่พี่หมีอะไรอย่างเงี้ยมันต่างกัน
อืม ถูกต้องเลยถูกต้อง
เอ
ถูกต้องรู้จักพระพุทธเจ้าเลยสอนว่าให้รู้จักเวลาในการพูดอะไรก็แล้วแต่ที่พูดไปแล้วเกิดประโยชน์ก็จริง
อ
มองเห็นทุกอย่างก็จริงแต่ยังไม่ถึงเวลาในการพูดเพราะว่าชาวเมืองเขาไม่พอใจกันก็ให้เลือกเวลาในการพูดแต่ต้องพูดแต่ต้องเลือกเวลา เดี๋ยวพระองค์เนี่ยจะ
ค่ะ
มีบริบทของพระองค์เลยว่าไอ้อันเนี้ยชาวเมืองเขาชอบนะ แล้วกอบด้วยประโยชน์ด้วยอันเนี้ยพระพุทธเจ้าพูดแล้วก็ชาวเมืองไม่ชอบแต่มีประโยชน์พระองค์จะทรงเลือกเวลาในการพูดชาวเมือง อะไรอ่ะไม่อะไรตั้งอย่างเราไปหาดูนะอาจารย์ไม่แน่ใจมันมีหลายบริบทนะพระองค์เนี่ยจะทรงเลือก
ค่ะ